สวัสดีครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เป็น โจทย์เกี่ยวกับความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็จะใช้พื้นฐานลิมิตเข้ามาช่วยนะครับทีนี้พี่แม็กไปไวๆกับนิยามนะครับเพราะว่าพี่แม็กมีหลาย EP มากนะครับ ลองไปดู EP เก่าๆเกี่ยวกับความต่อเนื่องของฟังก์ชันมีเยอะมากครับ นี่ก็มาฝึกครับไปไวครับความต่อเนื่องของฟังก์ชันคือฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ยก็มีอยู่3เคสใหญ่ๆคือ 1 FA ต้องหาค่าได้ครับ 2 ลิมิตต้องหาค่าได้ครับและสุดท้ายเราจะสรุปได้ก็ต่อเมื่อครับ1กับ2เท่ากันนั่นหมายความว่าอะไรครับ FA กับ fx มีค่าเท่ากันหมายความว่าค่า หรือเราหาคำตอบออกมาเนี่ยเราเท่ากันสุดท้ายเราจะสรุปได้ว่า fx ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a หรือ x เท่ากับตัวนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเขาให้ fx มานะครับแล้วก็ให้พิสูจน์ว่า ให้หาว่า fx ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ3หรือไม่นะครับ โอเคเรามาลุยกันเลยนะครับ วิธีทำก็เราก็ทำตามขั้นตอนครับ1เราก็หาค่า fa ก่อนนะครับ1ครับหา fa ครับ ปัญหาหลักเราที่เราจะคือน้องๆที่ติดก็คือว่าเราจะเอาฟังก์ชันไหนเป็น fa ครับก็คือฟังก์ชันที่มีเครื่องหมายเท่ากับครับ เนี่ยเขามีให้มา2ฟังก์ชันนะฟังก์ชันข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าไม่เท่ากับเพราะนั้นมันไม่ใช่ fa แน่นอนฮะ fa ก็อยู่ที่เครื่องหมายเท่ากับครับเห็นไหมฮะ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ฟังก์ชันไหน เราต้องเอาฟังก์ชันนั้นมาหา fa ครับเพราะนั้นข้อนี้ fa ก็คือ f3 ใช่ไหมครับ f3 เราแทนค่าด้วยฟังก์ชันที่เป็นลบ 2x ลบ5ใช่ไหมครับ เราก็แทน3เข้าไปในฟังก์ชันครับข้อนี้เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ ลบ1ใช่ไหมครับตรงนี้คิดไปไวนะ2 3เป็น6ลบ5เหลือ1ครับมีลบอยู่ข้างหน้าก็กลายเป็นลบ1นี่คือ1ขั้นตอนแรกครับนี่ พี่แม็กได้1ขั้นตอนแรกครับถัดไปคือเรา2คือให้หาลิมิตก็คือลิมิตต้องหาค่าได้ครับ ลิมิตจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อลิมิตฝั่งบวกกับฝั่งลบมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ x เข้าใกล้ฝั่งบวกนะครับ กับ x เข้าใกล้ฝั่งลบเนี่ยต้องมีค่าเท่ากัน มันถึงจะหาค่าได้ใช่ไหมครับ เราก็ทำเลยครับขั้น2ครับ เราก็หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าไม่เท่ากับ ใช่ไหมครับ คำว่าไม่เท่ากับเนี่ยมันก็รวมหมายถึงว่าเข้าใกล้ฝั่งลบหรือเข้าใกล้ฝั่งบวกแล้วเรียบร้อยเพราะนั้นพี่แม็กก็หาแค่ว่าเข้าใกล้3อย่างเดียวก็สามารถตอบได้แล้วมันหมายความว่าฝั่งบวกกับฝั่งลบเนี่ยมีค่าเท่ากันแน่นอนใช่ไหมครับ งั้นเราก็ทำเลยครับ พี่แม็กก็ให้หาลิมิตนะครับของฟังก์ชัน f x x เข้าใกล้3ครับพี่แม็กไม่เขียนฝั่งบวกฝั่งลบเพราะโจทย์เขาชี้นำมาแล้วว่าให้เข้าใกล้3อย่างเดียวไม่สนใจฝั่งบวกฝั่งลบและถ้าเข้าใกล้ ฝั่งบวกฝั่งลบมันจะโจทย์ลักษณะยังไงครับมันก็จะบอกประมาณว่า x น้อยกว่า3หรือ x มากกว่า3ประมาณนี้ครับโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยเราจะต้องหาทั้งฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบครับ โอเคไปต่อครับเพราะนั้นข้อนี้เลยเป็นเท่าไหร่ครับลิมิต ของฟังก์ชัน f(x) f(x) คือเราเอาฟังก์ชันไหนครับ f(x) ตัวนี้ครับเราต้องเอาฟังก์ชันนี้เพราะมันเป็นการเข้าใกล้ใช่ไหมครับเราต้องเอาฟังก์ชันที่ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ฟังก์ชันนี้กลายเป็น x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน x ยกกำลัง2ลบ9ครับ x เข้าใกล้3ครับ โอเคไม่น่าไวเกินไปนะฮะแต่ถ้าไวเกินไปน้องๆก็พยายามกอดูนะครับ ในบรรทัดถัดไปทำไงครับเราก็หาลิมิตตามปกตินะครับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2พี่แม็กแยกวงเล็บได้เป็น x ลบ3คูณกับ x ลบ3ครับมันคือ2อันเขียนต่อกันได้อย่างนี้ครับ ไอตัวข้างหลังครับเห็นไหมถ้าทำบ่อยๆมันจะกลายเป็นผลต่างกำลัง2ถูกไหมฮะ พี่แม็กก็แปลงเป็น x กำลัง2กับลบ3ยกกำลัง2ครับ x เข้าใกล้3ครับทีนี้ผลต่างกำลัง2มีว่าไงครับ พี่แม็กเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ผลต่างกำลังสองคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a ลบ b คูณ a บวก b นะครับเนี่ยก็ตรงกับข้อนี้ ก็ตรงกับอันนี้ของเราครับซึ่ง a ของเราก็คือ x b ของเราก็คือ3นะครับเพราะนั้นทำต่อไวๆเลยครับ กลายเป็นลิมิตของ x ลบ3ครับกับ x ลบ3ทั้งหมดส่วนด้วย x ลบ3คูณ x บวก3ครับ x เข้าใกล้3ครับเห็นตัวตัดได้ยังครับ x ลบ3ตัด x ลบ3ได้แล้วเรียบร้อย นะครับ โอเคถึงตอนนี้ เราดูไวๆถ้าเราแทนค่า 3 เข้าไปในส่วนที่เหลือแล้วก็มันไม่ทำให้ส่วนเป็น0แล้วเราก็สามารถที่จะแทนค่าได้นี่คือสมบัติของลิมิตอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้พี่แม็กก็สามารถแทนค่าได้เลยนะครับก็จะเป็น ข้างบนเหลือแค่0โทษทีครับพี่แม็กแทนค่าด้วย3ครับจะกลายเป็น3ลบ3ส่วนด้วย3บวก3ใช่ไหมครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ0ส่วน6มีค่าเท่ากับ0ครับ นี่ลิมิตก็เป็นเท่านี้ทีนี้เรามา สังเกตตรงนี้ครับ คำตอบของ fa ได้กับลบ1แต่คำตอบของลิมิตของฟังก์ชัน fx x เข้าใกล้3เป็น0ฮะ1กับ2ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ก็จะตรงเคสนี้ของเราที่3นะครับมันไม่เท่ากันเราก็จะมาเขียนว่า3 3ครับ f 3ครับไม่เท่ากับ ลิมิตของ ฟังก์ชันครับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน x กำลัง2ลบ9ครับ นะครับ โดยที่ x เข้าใกล้3ครับ พอมันไม่เท่ากันเราสรุปได้ไงครับ เราก็จะสรุปว่า ฟังก์ชันไม่ ฟังก์ชันครับ ฟังก์ชัน f x ครับไม่ ต่อเนื่องครับ ที่ x เท่ากับ3ครับ ก็จะเป็นคำตอบ เห็นไหมครับ ข้อนี้ค่อนข้าง ถ้าดูเลเวลเต็ม10ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก4สัก5นะครับไม่ได้ยากมากพื้นฐานเราง่ายๆคือเรารู้จักนิยามของ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันหรือเปล่าและสุดท้ายเรามา เป็นผลต่างกำลังสองและการหาลิมิตเท่านั้นเองครับ โอเคครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็คงมีเท่านี้ไม่ยากมากค่อยๆฝึกครับโอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ